สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาปลูกต้นเตยนะครับ พอดีผมมีพื้นที่ริมบ่อนะครับ ที่ยังเหลือว่างอยู่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่นะครับเป็น ต้นเตยนะครับที่ผมได้สั่งมา ทางFacebook นะครับ สั่งออนไลน์มา ผมสั่งมา200ต้นนะครับ ก็ ตกต้นละ2บาทนะครับ200ต้นก็เป็นเงิน400บาท รวมส่งแล้ว500บาทนะครับ เพราะว่าเขาคิดค่าส่ง100เขาก็แถมให้ผมด้วย40ต้นนะครับ ผมก็จะนำมาปลูกนะครับ บริเวณริมบ่อนะครับ นี่นะครับริมบ่อของผมนะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะปิ่มๆน้ำแบบนี้นะครับ ผมก็จะปลูกเตยนะครับ ลงไป บริเวณนี้นะครับ แนวนี้ทั้งแนวเลยนะครับ ต้นเตยนะครับ ที่ผมสั่งซื้อมานะครับรากเขาก็จะยาว ก็จะมีรากยาวหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยว ถ้ามีกรรไกรก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ มือนะครับ เด็ดออกสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องให้มันยาวมากนะครับ แล้วเราก็ ทำการ ขุดเลยครับ หรือถ้าไม่ขุดก็ เหน็บเอาผมก็กลัวมันไม่อยู่นะครับ ใช้เสียมแบบขุดนิดนึงครับ ไม่ต้องขุดลึกนะครับ เอาแค่พอดีกับ ที่ต้นเตยของเรานะครับ ที่จะปลูกลงไปนะครับ พอเราขุดดินเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาต้นเตยนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็เอาดินนะครับ กบลงไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ระยะการปลูกนะครับ ที่ผมจะปลูกวันนี้นะครับ ผมจะปลูกอยู่ระหว่างต้นประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับ คือถ้าปลูกถี่เกินไปนะครับ มันอยู่ริมบ่อ ผมรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นแบบพื้นที่มันจะรกเกินไปนะครับ ผมอยากให้แบบมีช่องว่าง นิดนึงนะครับโอเคครับ เดี๋ยวปลูกต้นต่อไปเลยครับ นี่นะครับผมก็ได้ ปลูกนะครับต้นเตยหอมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะปลูกไว้ ริมบ่อแบบนี้นะครับเป็นปิ่มน้ำหน่อยนะครับ เตยหอมนะครับหรือต้นเตยนะครับก็ เป็นพืชที่ปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับ ว่าจะเป็นดินเหนียว ดินร่วนนะครับ ดินทรายนะครับ ขอให้มีน้ำกับมีร่มนะครับ แต่ที่ผมเอามาปลูกเนี่ยนะครับมีน้ำแน่นอนครับ แต่ว่าไม่มีร่มนะครับ ก็ไม่รู้ว่า พอต้นเตยนะครับ ติดแล้วออกรากแล้วนะครับ จะใบงามหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมแค่ไม่อยากให้ริมบ่อผมนะครับมีพื้นที่ว่างนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องหา อะไรสักอย่างหนึ่งมาปลูกก็เลยคิดได้ว่าเดี๋ยวขอเอาเตยหอมมาลองปลูกดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ที่แรกว่าจะปลูก80เซนนะครับ ก็เลยลดเหลือลงมา60เซนนะครับ เนื่องจากนะครับ พื้นที่นะครับมีจำกัดนะครับแต่ว่า ต้นเตยนะครับมีเยอะเกินไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นะครับก็จะเป็น แนวเป็นแถวนะครับ ตามริมบ่อไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมปลูกเตยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดู อีกทีนะครับตอนที่ต้นเตยนะครับ ติดแล้วนะครับแล้วก็โตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา รับชมช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับขอบคุณมากครับ